อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ คุณครูจะแนะนำตัวคุณครูก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูซารีฟะ กาหลงนะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนต่อในบทที่ 3 ก็คือ การลบจำนวน2จำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 10 นะคะนักเรียน ต่อไปก็คือโจทย์ปัญหาการลบนะคะ นักเรียนโจทย์ปัญหาการลบเอานักเรียนดูต่อเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ต่อไปก็คือเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์การลบ นะคะนักเรียนเอาดู ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่ มีลูกแก้ว8ลูก ให้เพื่อนไป2ลูก เหลือลูกแก้วกี่ลูกคะนักเรียน จากการลบนะคะ สถานการณ์การลบ นักเรียนมาดูเหลือลูกแก้ว6ลูกนะคะ เอาดู เป็นสถานการณ์การลบนะคะนักเรียนก็คือมีลูกแก้ว8ลูก ให้เพื่อนไป2ลูก เหลือลูกแก้ว6ลูกนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่อีกเช่นเดียวกัน มีเงิน5บาท ปู่ให้อีก2บาท มีเงินทั้งหมด7บาท อันนี้เป็นสถานการณ์การลบหรือไม่นักเรียนดูสิคะ อ้าวดูต่อนะคะเอาไม่เอานักเรียนดูตรงนี้ ไม่เป็นสถานการณ์การลบนะคะ นักเรียนไม่เป็นสถานการณ์การลบ เพราะโจทย์ มีว่า มีเงินอยู่5บาท ปู่ให้อีก2บาท มีเงินทั้งหมด7บาท อันนี้ถ้าเราพูดในแง่หนึ่งก็คือ สถานการณ์การบวก แต่ตอนนี้เราเรียนรู้สถานการณ์การลบนะคะ นักเรียนดูต่ออีกนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่ แก้วมีดินสอ7แท่ง พลอยมีดินสอ3แท่ง แก้วมีดินสอมากกว่าพลอย4แท่ง นักเรียนคิดว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่ เอา มาดูนะคะ เป็นสถานการณ์การลบหรือไม่ เป็นสถานการณ์การลบ โจทย์มีดินสอ7แท่ง พลอยมีดินสอ3แท่ง แก้วมีดินสอ มากกว่าพลอย4แท่ง อันนี้ก็คือเป็นสถานการณ์การลบนะคะนักเรียนเอานักเรียนดูต่อ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่ ดิฟมีรถ ของเล่นสีเหลือง4คัน มีรถของเล่นสีแดง6คัน ดิฟมีรถของเล่น10คัน เอานักเรียนมาดูอันนี้เป็นการวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่เอาดูนะคะ อ้าวไม่เป็นนะคะนักเรียนไม่เป็นสถานการณ์การลบนะคะดิฟมีรถ6มีรถ มีรถของเล่นสีเหลือง4คันมีรถของเล่นสีแดง6คันดิฟมีรถของเล่น10คันอันนี้ถ้าพูดง่ายๆก็คือสถานการณ์การบวกแต่ตอนนี้เราเรียนสถานการณ์การลบเอามาดูต่อนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าเป็นสถานการณ์การลบหรือไม่นิดมีตุ๊กตาทั้งหมด9ตัวเป็นตุ๊กตาหมี6ตัวเป็นตุ๊กตา กระต่าย3ตัว นักเรียนดูซิว่านักเรียนลองวิเคราะห์ดูซิว่านิดมีตุ๊กตาทั้งหมด9ตัวเป็นตุ๊กตาหมี6ตัวเป็นตุ๊กตากระต่าย3ตัวเอามาดูอันนี้เป็นสถานการณ์การลบ เป็นสถานการณ์การลบนะคะนักเรียนเป็นสถานการณ์การนิดมีตุ๊กตาทั้งหมด9ตัวเป็นตุ๊กตาหมี6ตัวเป็นตุ๊กตากระต่าย3ตัวนะคะนักเรียนอันนี้คือเป็นสถานการณ์การลบต่อไปนักเรียนมาดูต่อการแก้โจทย์ปัญหาการลบนะคะการแก้โจทย์ปัญหาการลบ มีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะนักเรียนเอาดูโจทย์ใหม่ครูจะอ่านให้ใหม่นะคะมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกสิ่งที่ โจทย์บอกคืออะไรดูต่อนะคะ มีลูกแก้วอยู่8ลูกนะคะนักเรียนต่อไปให้เพื่อนไป2ลูกนะคะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ต่อนะคะ เหลือลูกแก้วกี่ลูกนะคะนักเรียนเหลือลูกแก้วกี่ลูกมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกโจทย์อยากทราบว่าเหลือลูกแก้วกี่ลูก เขียนเป็นประโยชน์หาคำตอบได้อย่างไรนักเรียนมาดูซิว่าเราจะเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ก็ต่อเมื่อเอาจำนวนตัวเลขลงมาก็คือ8เอาออกเสีย2นะคะนักเรียน8เอาออกเสีย2เราเอามาเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์อีกครั้งหนึ่งก็คือ8ลบ2คำตอบจะได้เท่าไหร่นักเรียนคิดว่าได้เท่าไหร่คะลองคิดดูสิคะ ได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่6เก่งมากเลยนะคะ6เก่งมากเลยนะคะต่อไปนักเรียนมาดูต่อมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกผลลบที่ได้ ควรมากกว่าหรือน้อยกว่า8เพราะเหตุใดเอาดูต่อ น้อยกว่า8เพราะมีลูกแก้วอยู่8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกดูตามครูไปเลยนะคะต่อไปมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่นักเรียนดู นักเรียนดูวงกลมข้างๆด้วยนะคะมีลูกแก้วทั้งหมด8ลูกคุณครูใส่สี่เหลี่ยมเข้าไปสีแดง เอาออกเสีย2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกคะให้เพื่อนไป2ลูกเหลือกี่ลูก เหลือ6ลูกนะคะผลลัพธ์นะคะต่อไปมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกคะ ผลลบที่ได้สมเหตุสมผลหรือไม่มาดูต่อไปนะคะ สมเหตุสมผลเพราะน้อยกว่า8ค่ะเข้าใจยังคะ นะคะนักเรียนดูต่อมีลูกแก้ว8ลูกให้เพื่อนไป2ลูกเหลือลูกแก้วกี่ลูกเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือการลบ8ก็คือลูกแก้ว8ลูกลบที่เราให้เพื่อนไป2ลูกเราจะเหลือลูกแก้วกี่ลูกคะ6ลูกนะคะนักเรียนก็คือเราเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือการลบก็คือ8ลบ2เท่ากับสี่เหลี่ยมก็หาคำตอบก็คือ8ลบ2บรรทัดที่2นะคะเท่ากับ6ลูกนะคะนักเรียนต่อไป ตอบเหลือลูกแก้วกี่ลูกคะตอบเป็นเลขไทยค่ะ6ลูกเก่งมากเลยนะคะต่อไปแก้วมีดินสอ7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะดูต่อนะคะ แก้วมีดินสอ7แท่งสิ่งที่โจทย์บอกคือแก้วมีดินสอ7แท่ง ต่อไปพลอยมีดินสอ3แท่งนะคะนักเรียนดู ตามครูไปเลยสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรแก้วมีดินสอ7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งที่ผ่านไปนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะนักเรียนแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่ง แก้วน่ะมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่ง หาคำตอบได้อย่างไรเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์เลยนะคะนักเรียนได้ว่า7แก้วมีดินสอ7แท่ง พลอยมี3แท่ง7เอาออกเสีย3คือให้พลอยไป3แท่ง จะเหลือกี่แท่งเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ได้ เท่ากับ7ลบ3เท่ากับสี่เหลี่ยมที่เป็นสี่เหลี่ยมให้นักเรียนหาคำตอบใส่ลงไปใน รูปสี่เหลี่ยมเลยนะคะ7ลบ3ได้เท่ากับเท่าไหร่7ลบ3ได้เท่ากับ4นะคะต่อไปแก้วมีดินสอ7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งผลลบที่ได้ควรมากกว่าหรือน้อยกว่า7เพราะเหตุใดนักเรียนดูต่อนะคะ น้อยกว่า7เพราะพลอยมีดินสอ3แท่งซึ่งจะน้อยกว่า อะไรคะนักเรียนจะน้อยกว่าแก้วนะคะนักเรียนจะน้อยกว่าแก้ว แก้วมีดินสอ7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งเอานักเรียนมาดูที่วงกลมนั้นด้วยได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นักเรียนดู ทั้งหมดมีอยู่7วงนะคะคือเท่ากับ7แท่ง กวออกเสีย3แท่งก็คือ3วงกลมจะเหลือกี่แท่งก็คือจะเหลือกี่วงกลมแหละคะนักเรียนดูสิคะ ต่อไปก็คือเขียนเป็นจำนวนตัวเลขก็คือ7แก้วมีดินสอ7แท่งลบออกเสียจากที่พลอยมีดินสอ3แท่งจะเหลือดินสอกี่แท่ง แก้วมีดินสออาจจะเหลือดินสอกี่แท่งเราเอาจำนวนตัวเลขนะคะ7ลบ3จะได้เท่ากับ4แท่งนะคะ4แท่งต่อไปนะคะเรียนดูต่อนะคะไม่ยากนะคะแก้วมีดินสอ7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งผลลบที่ได้สมเหตุหรือไม่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะนักเรียนเอาดู สมเหตุสมผลเพราะ น้อยกว่า7นะคะนักเรียนเพราะ พลอยมีดินสอ เพราะน้อยกว่า7นะคะนักเรียนดูนะคะต่อไปแก้วมีดินสออยู่7แท่งพลอยมีดินสอ3แท่งแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่งเขียนเป็นประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือแก้วมีดินสอ7แท่งลบ ของพลอย3แท่ง นะคะนักเรียนจะเหลือดินสอกี่แท่งนักเรียนดูคำตอบนะคะจะเหลือกี่แท่ง4แท่งเก่งมากเลยนะคะต่อไปมาดูแก้วมีดินสอมากกว่าพลอยกี่แท่ง4แท่งนะคะต่อไปอันนี้เป็นการสรุปนะคะเป็นการสรุปการแก้ปัญหาโดยการแก้ปัญหาทำได้โดยอ่านทำความเข้าใจ ปัญหาวางแผนวิธีคิดหาคำตอบและตรวจสอบคำตอบ คุณครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะในหัวข้อนี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์